ก็ยังอยู่ในเรื่องของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์แต่ทีเนี้ยค่อนมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้บริโภคมากขึ้น เป็นปัญหา เรียกว่าข้ามชาติมาเลยนะครับ ก็คือเรื่องของพอร์ตในการชาร์จอุปกรณ์สมาร์ทโฟนครับ ว่าณตอนนี้ครับทางสหภาพยุโรปครับรัฐสภายุโรปหรือว่า European Parliament เนี่ยได้ลงมติเอกฉันท์แล้วนะครับว่าให้บังคับใช้พอร์ตประเภท ยู เอส บี Type C ครับเป็นมาตรฐานกลางสำหรับการชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และจะมีผลบังคับใช้ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับประเด็นเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่คนเนี่ยให้ความสนใจมาโดยตลอดครับนอกเหนือจากจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคเลยนะมันยังมีผลอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆนะครับคือเรื่องของการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ครับผมทางสหรัฐเอ้ยขอขออภัยนะครับ ทางรัฐสภายุโรปนะครับมีมติ หกร้อย เสียงต่อ สิบสาม เสียงครับชนะอย่างท่วมท้นนะครับให้ ยู เอส บี Type C เนี่ยเป็นมาตรฐานกลางนะครับหลังจากคณะมนตรีลงนามแล้วนะครับคำสั่งจะมีผลบังคับใช้ในอีกเวลา ยี่สิบ วันครับโดยที่สมาชิกต่างๆเนี่ยมีเวลาอีก สิบสอง เดือนนะครับในการปรับแก้แล้วก็จะบังคับใช้อย่างเป็นทางการต่อไปนะครับดังนั้นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตกล้องถ่ายภาพนะครับรวมไปถึงพวกเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับและอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยที่วางจำหน่ายในสหภาพยุโรปจะต้องรองรับ ยู เอส บี Type C ครับผมอย่างที่บอกว่านอกจากจะเป็นเรื่องการลดนะครับความยุ่งยากของผู้บริโภคแล้วเนี่ยมันยังช่วยลดเรื่องของขยะได้ด้วยนะครับเขาบอกเอาไว้ว่า จากการประเมินนะครับถ้าใช้ ยู เอส บี Type C เป็นมาตรฐานกลางเนี่ยจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยประหยัดเงินรวมกันได้มากถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านยูโรต่อปีนะครับแล้วก็ลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตันครับผมทีนี้ก็ต้อง ติดตามกันต่อนะครับเพราะในบรรดาเสียงโหวตต่างๆเนี่ยยังมีสมาชิกผู้แทนนะครับสหรัฐนะครับอีกสามท่านนะครับพยายามกดดันให้สหรัฐเนี่ยเดินรอยตามยุโรปนะครับโดยการบังคับใช้มาตรฐานแบบเดียวกันนี้เพื่อให้เกิดเรียกว่าเกิดประสิทธิภาพร่วมกันนะวันนี้จะแข่งกันมีมาตรฐานตัวเองอย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำได้แค่ระยะหนึ่งนะแต่สุดท้ายต้องทำเพื่อผู้บริโภคแล้วก็ทำเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อโลกของเรานะครับผมก็เดี๋ยวต้องติดตามข่าวจากอเมริกากันต่อครับ